ลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้งสิบบาทครีมที่เธอต้องมีครับเจลครีมศรีจันทร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงพร้อมกับบอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนให้การแสดงหมอลำคงอยู่คู่กับคนอีสานตราบนานเท่านานครับก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสำหรับค่ำคืนของวันนี้เราก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัตินั่นก็คือต้องขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำฝ่ายปกครองครับขึ้นกล่าวเปิดงานกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในค่ำคืนนี้หลังจากนั้นหมอลำใจเกินร้อยมอบความสุขให้พี่น้องกันต่อครับคณะผู้นำเดินทางมาถึงด้านหลังเวทีเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับพี่น้องนะฮะปรบมือต้อนรับคณะผู้นำเฮาแหน่พี่น้องครับ
แก้วยี่สิบบาทครับ เอา แก้วหนึ่งเนาะน้ำยังเอา มีตื่นบ่เครื่องเสียงดัง
สุขเสมอมันเสมอมั่นเพื่อเก่า
สองแก้วกดเลยลูก ยี่สิบบาท
ขอให้พวกหมู่เจ้ามีแต่ความสุข
โยกลงโยกลง
อากาศสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ทางบ้าน
ของเจ้าแก้วหนึ่งเนี่ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คลองน้อยหมู่หนึ่งนะครับได้จัดงานสมโภชฉลองพระอุโบสถนะครับผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต
กดฝั่งนี้นะ
ครับวันนี้ได้มีการ
ฝั่งนี้จะเป็นน้ำอยู่
นำหมอลำนะครับคณะใจเกินร้อยมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับและก่อนอื่นที่จะ ได้ชมหมอลำนะครับผมเข้าสู่ขอเข้าสู่พิธีการก่อนนะครับผมก็อันดับแรกก็เรียนเชิญท่าน
ปิดฝาปะ
กำนันกอยแก้วนรสารนะครับเจ้าของพื้นที่นะครับผมขอเรียนเชิญครับผมด้านบนเวทีเลยครับ แล้วก็ท่านต่อไปเลยนะครับผมท่านมานพเวชกมานะครับประธานอุปถัมภ์ผู้นำการสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จในวันนี้นะครับผมขอเรียนเชิญเลยครับผม ตบมือต้อนรับท่านกำนันกอยแก้วนรสารเจ้าของพื้นที่ผู้นำงานในวันนี้เลยนะครับผม ท่านมานพนะครับเวชกมานะครับประธานอุปถัมภ์ขอเสียงตบมือด้วยครับผมท่านผู้นี้เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ให้โบสถ์ของเราสวยสง่าตะการตาเสร็จได้ฉลองให้พี่น้องวันนี้นะครับแล้วก็ท่านต่อมานะครับผมเรียนเชิญท่านเสน่ห์วจิสิงห์ครับผมแล้วก็ สมาชิกเทศบาลทุกท่านนะครับรองนายกแล้วก็ ทุกท่านครับผม ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ พร้อมทีมงานนะครับท่านนายกเสน่ห์วจิสิงห์นะครับผม แล้วก็ ท่านผู้นำชุมชนด้วยนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็คณะรักษาความปลอดภัยนะครับ
น้ำอะไรลูก
ถ้าใครสะดวกขึ้นมาเลยครับผมทุกหมู่บ้านเลยครับหน้าตาผู้นำท่านสจเสน่ห์ ท่าน ดงศักดิ์อุปรีนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเขตสองพนานิคมนะครับท่านสง่า พิทักษ์กุลนะครับสจเขตหนึ่ง
แก้วยี่สิบบาท
นะครับ พนานิคมนะครับท่านนงศิลป์วจิตสิงห์อดีตสจนะครับ แล้วก็ท่านสำริดสุราราชสจเขตสี่อำเภอเมืองนะครับผมขอเรียนเชิญทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะครับท่าน ทุกท่านเลยนะครับด้านบนเวทีนะครับแล้วก็จัดระเบียบกันครับ ท่านประธาน ท่าน นายกชูพงศ์ครับผมขอเรียนเชิญครับท่านมาร่วมเป็นเกียรตินะครับวันนี้
ปิดฝาไหม ปิดฝาไหม
ตบมือต้อนรับท่านด้วยครับผม ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับผมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ นะครับ
จ่ายรวมฝั่งนู้นบ่
อาจารย์จัดลำดับดูความสวยงามครับจะได้ถ่ายรูปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลมีคนถ่ายรูปให้ไหมครับ
น้ำน้ำแก้วหนึ่งเด้อ น้ำน้ำแก้วหนึ่ง
อ่าครับผม
น้ำแก้วหนึ่ง
อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับอันดับแรกผมจะให้ ท่านกำนันกอยแก้วนรสารนะครับพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และการจัดงานในครั้งนี้และระบบความปลอดภัย ว่าเป็นมายังไงนะครับขอเรียนเชิญกำนันกอยแก้วนรสารครับผม
ครับก็ กราบนมัสการนะครับ พระ สงฆ์ทุก รูปนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านคอกน้อยครับ ทุกทุกท่านนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ท่านที่ได้เข้ามาร่วม ในงานนะครับชม หมอลำในวันนี้นะครับ ครับก็สิ่งแรกนะครับที่ผม ได้ จ้างนะครับ จ้างหมอลำมาสมโภชงานนะครับ ฉลองอุโบสถนะครับวัดกลางนะครับ ในงานนี้นะครับก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ มีความสนุกสนานนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยมีมานานแล้วนะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ อย่าให้มีเรื่องนะครับ อย่าให้มีเรื่อง ครับผมย้ำอยู่ตลอดนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้มอบ ให้ เจ้าหน้าที่นะครับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ ทั้งท่านตำรวจตระเวนชายแดนครับแล้วก็ทั้ง
ร้อนแล้วล่ะเขาร้อนทาน
อปพรนะครับ ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับ คือ ไม่เว้นหน้าถ้ามีเรื่อง จัดการเลยนะครับ
ไปไป
จับมาให้ผม
ไป โอ้
เพราะว่าป้ายผมขึ้นมาหลายวันแล้ว ต้องดูนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่าป้าย คุณก่อเหตุคุณก่อทะเลาะวิวาท
ยี่สิบบาท ฝั่งนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวฝั่งนี้กดฝั่งนี้
มันเสียหายในงาน คุณต้องรับผิดชอบนะครับ
เอาแก้วไปไว้ให้ลูกค้าจากฝั่งเลิกเซอร์
ครับ แค่นี้นะครับผมไม่พูดมากนะครับผมพูดน้อยแต่ผมเอาจริงนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ปิดฝาปะ
ครับผม ต่อไปก็จะเป็นท่าน ชูพงษ์คำจวงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับทางวัดกลางบ้านพอกน้อยของเรานะครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับก็ จะขอเชิญท่านชูพงษ์พบปะพี่น้องชาวตำบลพอกน้อยสักเล็กน้อยครับผมเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ การจัดงานเฮ็ดบุญที่ยิ่งใหญ่ ของพี่น้องชาวพอกน้อยและก็พี่